ต้นมีข้อไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยว่าเก็บ เก็บทิ้งใส่ครับ
มีลูกอะไรด้วย มา
โกโปรมันดีอย่างนี้
ตอนนี้ติวเราตะกี้เนาะโอ้
จ้าเอ๋
ตกใจหมดเลย
มันดีอย่างเนี้ย เฮ้ยตัวเฮ้ย
มันมันหนาว น้องแบบ น้ำแบบ เดี๋ยวไอ้จ๊อด
ไม่ก็หนาวก็ไม่หนาว แล้วเดี๋ยวก็หนาวอีก เออถ้าลงมาไม่หนาวแล้ว ถ้าคืนปุ๊บลงมาก็หนาวมา
เห็ดเห็ด
เดี๋ยวจะ วางไฟ
มาได้หมอเลยเพื่อน หมอสอง
มาเป๊ะจุดไฟกันดีกว่าเรา เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องมีหญ้าแห้งๆแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยววัด อืม
อ่ะเดี๋ยว
เอ่อ ไหน
โอ้แม่สาวน้อย
พอแล้ว พอแล้วแค่นั้นพี่เอาแค่
เอานะ
อ่าใช่ครับ
เชือกไม้ไผ่ อืมเย่ ไม่ขึ้นรู้จักไหม This is a dog
นี่ที่สต็อก
วัดวัดวัดเลย
ตอนนี้เรากำลังทำ
มือหมุนนะครับ
ที่ปิ้งไก่
หมุนไก่ไก่หมุนนะครับเมนูวันนี้
handmade
นี่เราฆ่าไก่จาก ในป่ามาสดๆร้อนๆเลย
สดสด
ขโมยข้าวชาวบ้านนะครับ
ใช่เอ้ยอย่าไปพูดงั้นดิ
ไก่เขาเลี้ยงไก่เขาเลี้ยงไว้แล้วลงมาเล่นน้ำ
เอออย่าไปว่าอย่างนั้นดิเดี๋ยวตัวห้าร้อยนะ
อย่าไปว่างั้น เดี๋ยวซวย เดี๋ยวไก่เขาหายจริงๆซวยอีก
อืม
ไก่เขาเลี้ยงไว้แล้วไก่พอดีว่าเขาลงมาเล่นน้ำ ก็เลยเสร็จ ไก่ที่อะไรเล่นน้ำ ไม่ใช่เป็ด
ไฟเทค
ไปผิด
เอาละครับ
ไก่ขัดสมาธินะครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวต้องมัดต่ออีกนิดนึง
ได้แล้วได้แล้วแล้วเดี๋ยวข้างล่างเราจะปิ้งบาร์บีคิวกันนะครับแจ็คกับบาร์บีคิวมาปิ้งกันดีกว่าเรา
มา
เดี๋ยวพี่ รอบมันมันบิดไม่ได้
อื มมันน่ากินซะเหลือเกิน
โอ้แม่สาวน้อย ไก่ของเราก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ อังกอร์
หมุนได้ไหมพี่ลองหมุนลอง
เดี๋ยว
อืม
นี่ ว้
เออไป
โอเค
าว
แล้วละเดี๋ยวไปแล้วละ
โอเคพี่เอาเอาทีละด้านเลย วางเลย
วางได้ไหมพี่
วางไว้ก่อนไว้
วางไปเลยพี่
ทิ้งไว้ก่อน
อย่างนั้นแหละ โอเค
แบบนี้ไปก่อน
อังอังเขาเรียกอังอัง
เดี๋ยวกัน มันจะโยด
เอาเอียงเอียงนี้ก็ได้พี่ไม่เป็นไร
พี่เล็กมีดเลยพี่เล็กมีด
อย่างนี้ก็ได้
ครับ
ปาดหน่อย
บาร์บีคิว
เดี๋ยวบาร์บีคิวสอดข้างใต้เลย
สักหน่อย
โอ้บาร์บีคิว
น่ากินมาก แจ็ควางเลย
โอ้โหสวยงามครับ
ขี้ไม้อ่ะห้าสิบไม้
อ่า
เดี๋ยวนะพี่เรื่องนี้
ขึ้นได้
ห้าห้าสิบกว่า
ห้าสิบไป
เอางี้เลยเหรอ่ะ
เออ
อืม
นี่สวย
สำหรับฟันปลาเออ
ตายสิครับลืม
เออ
ดูกล้อง
เออ
เมมเต็ม
เออจับมาดิเออ
อืม
เริ่มปวดแขน
เอาละครับเสร็จไปที่เรียบร้อย
นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เมนูของเรานะครับ
ไอ้ยา
ว้าว
สุกแล้วบาร์บีคิว
สับปะรดนางแล พริกหยวก สันป่าตอง
สับปะรดนางแลพริกหยวกสับปะตอง
เออ หอมหัวใหญ่จาก
โคขุน อันนี้มาจากญี่ปุ่นพี่
นี่อัน
โค
อ่าตัวนี้
นี้
ขุน
ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นวัวโคขุนตัวนี้โคกินเหล้าขาวพี่ เลี้ยงด้วยเหล้าขาวตัวนี้ เนื้อมันจะฉ่ำๆหน่อย
ไม่ได้กินเบียร์เอ้ยอ๋อโอเคโอเคโอเค
ส่วนข้าวโพดอันนี้ก็มาจากอ่าทางนี้ทางเกาหลีพี่
อ่า
อ่าเป็นข้าวโพดเมืองหนาวส่วนพริกหยวกตัวนี้มาจาก
มา
อเมริกา
มาอเมริกา
อ่า
ใช่ครับจะจะติดจะติดกับเม็กซิโกจะเส้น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 ติดจากเม็กซิโกหน่อย
เดี๋ยวนะ มึงมึงขายเอางี้ถ้ามึงจะขายอ่ะถ้ามึงมาจากขนาดเนี้ยมึงขายไม้เท่าไหร่
อ๋ออันนี้มายี่สิบห้าครับ
โอ้โหมา
เราเราเราให้ คนชิมได้กินของดีๆใช่ครับมายี่สิบห้าครับ
โอ้แต่ขายมายี่สิบห้ามาจาก มาจากอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่น
ใช่ เอออเมริกาอันนี้อันนี้อันนี้พริกตัวนี้จะจะรสชาติจะเผ็ดไม่เยอะเพราะว่าติดชายแดนกับเม็กซิโกจะไม่เผ็ดมากถ้าเป็นเม็กซิโกเลยจะเผ็ดตัวนี้
ไม้เสียบมาจากเกาหลี
เรื่องขี้โม้ไว้ใจผม
จะจะ ตัวนี้จะไม่เผ็ดมากอ่า
แล้ว
ส่วนพริกหยวกตัวนี้มาจากสเปน
แล้วข้อมูลแน่นด้วยนะ
เออข้อมูลแน่นเนี่ย
ข้อมูลแน่นด้วยนะ
ไม่โม้บ่อยเฮีย
ส่วนพริกหยวกตัวนี้จะมาจากสเปน เพราะว่าตัวนี้เขาจะเข้าเลี้ยงพริกหยวกตัวนี้เอาไว้ให้วัวกระทิง
โอ้โ
โอ
พอกินปุ๊บจะดุดัน
ห้
ดูดันคึกคัก
เผ็ด
มึงพูดมาถ้ากูไม่อยากกินเลยกูอยากเก็บไปใส่กรอบเลยเนี่ยเฮีย
ร้อนดุดัน ส่วนสับปะรดนี่ก็อุตรดิตถ์บ้านเราครับสับปะรดถูก
โอ้
อิตาลีซัปเปอร์
อุตรดิตถ์
อิตาลี
นี่ครับผู้ร่วมทริปพี่กรณ์ขาประจำ
เอาเสร็จแล้วพี่ เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ซื้อไปเอาน้ำจิ้ม
แจ็ค
น้ำจิ้มไหมเนี่ยน้ำจิ้ม
เป็ก
ของพี่อ่ะ
ก็ทั้งสามรสจากนี้
ไอ เป็กออฟไอนี่ อันนี้ บินตรงมาจาก พิษณุโลก
ที่ว่ามันมีแมงเม่ามาด้วยอ่ะ เนี่ย
ไหนพี่
ใช่ไหม
เอาพี่เป๊ก
อันนี้คือแมงเม่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แมงเม่า
เป๊กน้ำจิ้มพี่ ตัวนี้
เอ๊ะน้ำจิ้มมาจากไหนนะฮะ
อ่าน้ำจิ้มตัวนี้จากมินิกิวนะครับ
อ่า
อ่าเส้น
ไหนไหนโลโก้มีโลโก้เปล่า
ไม่มีครับไม่ได้ทำครับเดี๋ยวเขาเลียนแบบ
อ๋อ ไอร้านที่น้ำจิ้มอร่อยอร่อยกินแล้วคอแห้งอะนะ
ไม่ใช่ครับกินแล้ว ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะผงชูรสเยอะ
อ๋ออันนี้สามรสครับ
อ๋อ
ฮะมีสามรสด้วย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
สามรสนี่ใครทำสามรสใครทำมา
มีสองสูตรสองสูตร
แม่แจ็คทำจ้ะ
อ๋อ
แม่แจ็คทำหมอ
ครับ
สวยสวย
โยมาโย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 
อันนี้น้ำจิ้มหรือว่าน้ำพริกครับทำไมมัน
เร็วเดี๋ยวไม่
น้ำจิ้มน้ำมันอยู่ข้างล่างครับ
ข้นมากเลยนะครับโอ้โหโคตรข้นเลย
ไฟมันแรงไฟมันแรง
อ่ะ
โย
โอ้ย
หอมมาก
เร็ว
ไหนไหนไหนดมดิ
หอมหอมหอม
อะไรพี่
อ
หอมืมากหอมมาก
เออ
มจิ้มสุดยอดครับน้ำจิ้มสุดยอด
หอมมาก
อันนี้น้ำจิ้มมาจากป่าแดดนะครับ
หอมจริง
น้ำจิ้มมาจากตลาด
อ่า
น้ำจิ้มปลาเผา
เสร็จแล้วครับผม
น้ำจิ้มปลาเผานะครับ
มามีมีไหนน้ำจิ้มปลาเผา
โคตรหอมอ่ะ
เนี่ยครับน้ำจิ้มปลาเผา
โอ้โหเอากี้อ่าเอาครับเอาครับ
เนี่ย มา
นี่ครับช่ำๆเลยครับช่ำๆ
นี่
มา
ช่ำๆเลยครับ
ฟังก็ได้
โอเคโอเค
อืม
นี่เป็นของตากล้องนะครับ
ถือไว้ก่อนครับผม
เอาแล้วใครหลอดหายไปไหนอ่ะ
ไหนไหนเราชิมดิไหนเราชิมดิ
ไปก่อนนะ
อืมเป็นไงบ้าง
อืม
ร้อน
สาวๆเขาไม่บ่นเราเหรอเราเราแอบมากินของอร่อย
ฮะให้เขาไปปิ้งนู่นละครับ
ให้แล้วให้แล้ว
ไม่
อืม
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะพี่
นี่นี่นี่ลองจิ้มลองจิ้มลองจิ้ม
ดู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  ดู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 
เพิ่มความอร่อยครับ
อ่า
ปั๊บนี่
คุณจะ
ครับผมครับผม
รู้สึกว่า เซสกิลยังยังยังสู้
ปั๊บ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 
ลงท้องแล้วครับ
ไม่ได้
ปั๊บปั๊บ
อือหือ
อืม
ลิ้นพอง
หือ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองลองลองน้ำจิ้มสามรสของ
อ๋อ
ลองดูลองดูลองดู
ของใครนะของใครนะ
อืมอันนี้
ปลาเผา
ปลาเผานะครับ
ไหนเดี๋ยวขอลองชิมบ้างเดี๋ยวถือถือไฟแป๊บครับถือไฟแป๊บครับ
สามรสปลาเผา สามรสปลาเผาของ
ถือไฟให้หน่อยครับ
สามรสปลาเผา
เออชิมหน่อยสิ เป็นไงบ้าง อืม อืม จิ้มเด็ดว่ะ
ฮะ
ใครทำเนี่ย
แม่
แน่
แม่ทำมาเหรอ
อืม
อืมได้ได้ได้เด็ด
ไม้ผมเนี่ยนะ เดี๋ยวกูเอาน้ำจิ้มตัวนี้ไปให้เขาก่อน ไปแบ่งเขา
อืม แล้วเสร็จแล้วร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวก่อน เอาละครับเดี๋ยวจะทำการชิมกันก่อน แจ็คจับเลย อืม
ข่าวโบ๊ะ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 
อืม
อืม อร่อย
<laughs> ไม่ใช่ได้เหี้ย คนละคนแล้ว
จิ้มน้ำจิ้มกูพูดอยู่น้ำตาล ร้อน
ไม่ใช่ ร้อน
ร้อย
ลวกปากเลย
โอเค
เป่ากันดิ
เจอกันพรุ่งนี้
ได้จิ้มหรือไม่จิ้มอ่ะ ได้เลย